บทสวดมหาสมัยสูตรเอวามิสุตังเอกังสมัยยังเปรขวาสเกสุวิหารติกาเปรวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนสัตถิงปัญจามเทภิกขุสตเิสเปเหวารหันเตทสัยเจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนสันนิปติตาหุนเต พระขวันตังทัศนายภิกขุสงคันจะอาตโคจตุนังสุทาวสกายิกานังเทวานังเอตตาตโคเสียยังโคภระขวาสเกสุวิหารติกะปีรัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนัสติงปัญจวัตเตหิภิกขุสตเตหิ สัพเพวาหันเตทสัยเจโลกธาตุเยเทวตาเยคุเยนสันนิปติตาหูเตปะขวานตังทัสนายภิกขุสังขัญจายนุนามยัมปิเยนภะขวาเตนุปัสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภะขวะโตสันติเกปาเจกคาธาปะเสยาเมเต อตะโคตาเทวตาเสยถาปีนามาทรวาปุริโสสมันชิตังวาพาหังภาษาเรยะภาษาริตังวาพาหังสมิตเชยะเอวเมวะสุทาวเสุเทเวสวนตนหิตาปะขวะโตปุระโตปะโตรหังสวทโคตาเทวตาปะขวันตังอภิวา เทตวัยกมันตังอตังสวยกมันตังทิตังโคเอกาเทวตาพระขวโตสันติเกยมังคาทั a งอภาสียมหาสมโยปวนสมิงเทวกายาสมาคตาคตํามหายมังทําไมสมยังทกิตาเยวาปริชิตาสังคันตีอัทโกอัปราเทวตาพรวโตสันติเกยมังคาทังอภาเสี ตถาภิกขะเสมาทังโสจิตตังอัตโนโุกามังสุสารติวาเนตานิขเหตวาอิทริยานิรักขันติปันทิตาเตปอะทะโคอะปารเทวตาภะคะวโตสันติเกมังคาทั้งอภัสเซเกตวาขีรังเกตวาปะลีคังอินทกีรังวันจามะเมชา เถรจลันติสุทาวิมลัจฉ a ุมตาสุทันตาสุสูนาคาเทย a ะโคปะราธิวตาภะคะวันตังภะคะวะโตสันติเกยิมังคาธังอภาสีเยเกพุทธังสรณังคตะเสนะเตหมิสันติอปายะภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวะกายังปริภูเรสันติตอทะโคภะคะวาภิโกมันเตสีเยปุเยนะ พิฆเวทะสะโสโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาหุนเตียตถาคตังทศนัยเยปิขูสังขันจาเยปิเตพิฆเวหิสุขตีตมันทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิยพระขวันตานังเยตัภรมาเยวเทวตาสันนิปติตาเยสุงเสรยะธาปิ Maya e tarahi ye pite fika we pawisan tia na mata nang arahanto, sama samputa te sampi pakawan nang e tapar ye wate wata sani pati ta pawisan pi mayang e a ciki sami we. Tewa kaya nang namanikita yesami พิกาเวเทวะยาณังนมานิเทศิสสามีพิกาเวเทวคยานังนมานิตังสุนารสาทุกังมนาสิกโรธาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโกเตพิกุปภควาโตปจัสโซสุนภควาเอตตาทวจา

teja ja tapama karung sutawa puta sasa te sampatura nang sana ta sanang api ke sata mata kong sahat ke sahat sana ngamanu sana mata song api ke mata kong sapa ววคิตวานาจักุมาตตัวมันตยิสัตตาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาพิกันตาเตวิจานาธาพิกขวเยโหวหังกิตยิสามมีคิราเฮนุคุปโสสัตตสหัสสาวยาคาภุมมากะปิลวัฒวาอิทิมโตสิติมโตนาอิมโตยัสสิโนมหันธัมนาพิกามุงพิกขูนังสมิจริงวนัง ชาสหัสสาวยาค้าภูมิกะบีระวัติไว้ที่มันโตชติมันโตนาวันโตยาสัตสีโนโมอนธรรมนานภิกขามุงภิกขูนังสมิธิงวะนังชาสหัสสาหิมะวตายาค้านานนาตะวันนิโนอิทิมันโตชติมันโตนาวันโตยาสัตสีโนโมอนธรรมนานภิกขามุงภิกขูนังสมิธิงวะนัง สตวคิรติสหัสายคานานาตะวันนี้นอยที่มันโตชติมันโตวันนาวันโตยสัสิโนมวันทมานาภิกขามุงภิกขูนางสมิติงวะนางอิเจเตสรสสหัสายคานานาตะวันนีโนอยที่มันโตชติมันโตวันนาวันโตยสัสิโนมวันทมานาภิกขามุงภิกขูนางสมิติงวะนาง เวสามิตาปัญจสัตยาคานานตะวันนิโนอิติมันโตสุติมันโตนะวันโตยสะสสิโนมวันธรรมนาภิกามุงภิกู้นางสมิติงวะนางคุมพิโรราชคหิโกเวคุลสานิเวสนางผโอนังสัตตาสหัสสังยาคานังผลิปายิรูปสติคุมพิโรราชคหิโกโสปะคะนสมิติงวะนาง ปุริมันจะที่สังราชาทศรัตน์โตภาษาสติคันธภานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตพิเสัพะห์โวินธนามามหาภะายติมันโตชิติมันโตนาวันโตยัสสิโนมวันธมานาภิกขมุงภิกขูนังสมิติงวะนังตาขีนันจะติสังราชาวิรุณหะโตภาษาสเตรกลุมพันธนังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตพิเอตัพะห์โว อินทานามาภะพลาทีิมันโตเติมันโตอันนาวันโตยัสสิโนมวันธมานาพิกามุงพิกูนางสมิติงวานังปจจิมันจัติสังราชาวิรูปโควสษสตีนักานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตพิตสัพพะวอินทานามาภะพลาทีิมันโตเติมันโตอันนาวันโตยัสสิโน โมอันทมานาภิกขมุงภิกขูนางสมิติวานางอุตตรันจ่าที่สร้างราชาคุวิโรตประสาสติยขานางอธิปติมหาราชยัสสิโสปุตตาพิตัสสะภาวุนธานามามหาภะลาอิทิมันโตชติมันโตอนาันโตยัสสิโนโมอันทมานาภิกขมุงภิกขูนางสมิติวานาง อุตรันจัติสังราชาคุเวโรตปัสสะสติยะขานังอธิปติมหาราชายะสัสิโซคุตตปิทัสภะวุโยนทนามามหาภะไรทิมันโตชิติมันโตอนาวันโตยสัสิโนมรธรรมนาภิกขมุงภิกขูนางสัมปิงวะนังปุริมาติสังทตาระโตทักกีเนนวิรุณหะโกปัจฉิเมนวิรูปะโกคุเวโรตรังเิสังจตตารัว เตียมหาราชาสวมมัญตาจตุโรทิสาทัทธนะมนาทังสุวะนิกาปีระวัฒเวเตสังมายามีโนทาสาคัววันจันิกาสัทธามายาขุเตนทุเวเตนทูตุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามาเสโทจะกินนคันโทนีคันธุจะปานาโทปัมโนจะ เจวสุตโตจะมาตัลิจิตเตเซโนจะคันทโปนโรราชาชนโนสะโพอากูปัญจสิโคเจวะติมพารุสุริยวจาศายเติจันเยจาราชโนคันทภาสหาราสุภีโมตมานาปิกามุวิกูนางสมิติงวนางอาถาคูนาภาษานาคาเวสลาสหัตชะกากรมภาลัสตาราคูปายคาสหญาติภิยามุนา Tata rata, cha ahula Nakaya sasino irawano mahana ko sopa samiting wanang yena Nakara she saha saha Rantiti pati cha bakien wisuta cha ko wihaya sate wana ma cha supana itite sana ma ngapa tata naka naka rasa nama si supana toke kasi puto तन्हीं वचपयनता नख सुपन्ना शरण सुपुत्थ शिता वशिते नमूत्थसुरा सीता पथरो वस वसी मत यशिनो कल कंसम सुरुरा थी सुखी चपह रथो न मुखी सह सतफली सफे रोचना นัยตวาพระลิงเสนางราหูพัทธมุปาคมุงสมโยธานิพัทธันเตภิกขุนางสมิติงวานางอาโปจัตเทวาปัตวีจัติชวโยตธาคมุงวรุณาวรุณาเทวาสุโมจายาสสาสหามิตากุรุณากายิกาคุเทวาญาสีโนทัสเตะทัสตาคยาสเฟนานัตตะวันนีโนอิู่ทีมันโตชติมันโตนาวันโตญาสีโน ဓယရောက်ပာင်ရးိုခ်ပေူွေိုက်ရြွေးောင်လုူဘါူေဲီောကံုာကာက်မရာုက်လ Sama jatuhnya ma jantah supani sate wa Jantah pura kita Surya supani sate wa surya maku pura kita, <coughs> kita. Nakatani pura kita wa kuman tawa lahaka ta ta Wa sunang wa sawo seto saku baka purin Ta seti ta sata kaja sape เตมนโตจเทมนโตวนโตยสะสิโนมัวธรรมนาภิกมุงภิกขูนังสมิติงวนังอทาครูสหะภุเตวาชะนังกีสิขาริวะอริธธกาจารุสา วานุณาสหธตัมมจ่อจุตตาจานิชกาสุเรยรุจิราคัวคัวสัมวเนสีนวทัศเตทัศสักายาสเปนานันตะวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสะสศินวะโมทัมนาภิกขมุงภิกขูนางสมิติงวนัง sama nama sama nama manusu tama kita batu sika ku aku, aku mano, batu sika ataku hara TEWA ye jaru intawa sino para tewa YASASINO tasete TASATAKA kaya sapi na na nino inti mento siti mento na mento sasino mung iku, nang samiting, สุคาการุมหารุณาคุเวคันาสาสะฮาโอทัตขยยาปะมุขาคูเทวาวิจักขนาสัทธารมตาหารักชามิศกาเจยัสสีโนธนายังอาคาปัชุนโนโยทิสาปิวาสเตียทัศเตียทัศธากะยาสเพเรนาณตาวันนีโนุ่ยทีมันโตชิติมันโตนาวันโตยะสีโนโมทัมานาภิกขมุงภิกขุนังสมเปจริงวะนัง เอมิยตุสิตายมกตะกะยะยัสสาสิโนสัมปิตะกะละมะเสทถะจุติยัมมะจะอัสสวะนิมมาระลัตติโนอัควะทะคุวะระนิมมิตาตะเสเตเถสะตะกะยะสะเปนะนัตตะวันนีโนอิธิมันโตชิติวันโตอันนาวันโตยัสสิโนโมวันธัมมะนาธิกะมุงกะโณงสะมิติงวะนังสะเสเถเถ Tewani kaya sapena pena na tawani no naman wayena akan cung ye jan ye sa tisa saha bawu tsa na mana sawang tarang na kang nakang cantang wasita titang suprama paramato matu cabutai sahasanang kumaro tiso caksubaka samiting wanaang sahasa pamalu kanang mahapa mafi tita te ubapan no seti mentopi sema kajo jasasi soop. थ से ठरा कौपचे कवसव तीन ते मचत हरिथो पिहरी ते च सपे सिंधे थे वे सफा मे मारा सेना कम सन्ना सामेथ कन्थ था राखे नु साम था म वो मुंशिथ कौचिना तथा मह सैनो Sarang katawa na rawang nyata pabu sako meko tanan yanto sabi tataso pachuwa tataso pachuta wanti wati sang puto sayang wase apinya ya kita wana cakuma tato aman sata sawa ke marasena pikanta te wicana tapi kowo เตจ่าตปมะครุงสุตวาพุทธะสัสสานังวีตราชีหิปกามุงเนสังโลมัปิเฉยุงสัพเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายสัตสีโซผุ้ตาปิตสัพเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายสัตสีโนโมทันติสหพูเตหีสาวกตาเตชะเนสุตาติ